ไม่เบื่อได้ยังไง ในเวลาห่างไกลแบบนี้ ไม่มีเราชวนทะเลาะและพูดคุยสบตา จะผิวปากจะหำเพลง ก็ไม่หายเหงาปากเลยนี่นา คงไม่ว่าเนี่ยขอกดเบอร์เธอนิดนึง ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอก็คิดถึงฉัน ช่วยขยับให้รู้บ้างเหอะ กลัวปากมันว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ ถ้าใครมาเจาะจะเธอ เดี๋ยวจะเผลอไปยิ้มให้ใคร แซวอะไรไม่ได้ห่วงสักหน่อยโอ้ไม่เอกเข้าไปจริงๆแล้วห่วงเท่านั้นแหละ แต่ช่วยกระซิบว่าไม่มีใครหน่อยก็โอ
เจอคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบย อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินนะ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่เรามานานเคยมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร
เล่นเกมกันไปวันนี้ แต่ละคนได้อะไรกันบ้าง
ว่าแล้วทุกคนรู้จักการเรียนรู้จากข้อผิดพลาดว่าเราผิดพลาดตรงไหนแล้วเราก็มาแชร์กันว่าเราผิดพลาดจากตรงนี้เราก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดนั้นเพื่อนำมาแก้ไข
ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนนะครับ แล้วก็เหนื่อยบ้างฝุ่นบ้างนะครับ แต่ เมื่อเราได้ทำแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็น สิ่งที่ทำให้เราสุขใจครับ สุขใจที่ เราไม่เคยทำเลยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะไปทำบุญที่วัดนะครับ ก็คือ มอบแค่สตางค์นะครับ แต่ว่า พอมาออกแรงมาทำเพื่อผู้อื่นเนี่ยก็รู้สึกดีนะครับ รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะ
คนเนี้ยฟิน
ได้รู้จักที่จะทำเพื่อผู้อื่น แล้วก็อยู่ร่วมกับทุกคนอย่างมีความสุขค่ะ
มีเธอทุกเวลา นี่แหละ